รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
This is Off-Road Trophy.
สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eye ทะยานต่อให้โลกตาม AutoJamThailand.com Auto Weekend
สวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีคุณตูนด้วย
สวัสดีพี่ต้นด้วยฮะเขาเรียกว่าวันนี้เราอยู่สบายๆในรายการ Offroad Trophy Weekend นะฮะ
ถูกต้องนะบรรยากาศเรียกว่าแคมปิ้งนะเดี๋ยวนี้เขากำลังนิยมกันนะสำหรับการแบบท่องเที่ยวนะครับแล้วก็การเรียกว่าเดินทางในสไตล์แคมป์ในสไตล์ออฟโรดแบบนี้นะครับ
แคมปิ้งฮะ ครับ ครับ
วันนี้ครับรายการ Offroad Trophy Weekend นะครับพบกับผมแล้วก็คุณตูนนะครับกับเรื่องราวดีๆนะครับที่เรานำมาเสนอในสัปดาห์นี้นะมีเรื่องราวดีๆมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการขับรถคุณตูน
อืม
การขับรถออฟโรดเนี่ย พื้นฐานการขับนะครับ skill การขับเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญ
ต้องเรียนรู้
ถูกต้องฮะหลายคนอาจจะชื่นชอบรถออฟโรดแต่อาจจะเรียกว่าไม่ได้
ขับแบบถูกวิธี
ขับแบบถูกวิธีนะครับวันนี้ผมมีเรื่องราวของการขับรถเรียกว่าขับเคลื่อนสี่ล้อ
ครับ
แบบถูกวิธีนะฮะกับกิจกรรมเรียกว่าเป็นกิจกรรมของทาจา Skill Driving
อ่า
4x4 Experience
ครับ
นะครับหรือว่าเป็นกิจกรรมการเรียนรู้การขับรถแบบขับเคลื่อนสี่ล้อ
ครับ
ของทางสมาคมผู้สื่อข่าวรถยนต์และรถจักรยานยนต์ไทยนะครับซึ่งเรียกว่าเป็นการเรียนรู้นะฮะสำหรับกิจกรรมการขับ
ครับ
รถแบบขับเคลื่อนสี่ล้อ
ใช้ให้ถูกวิธีใช้ให้เป็นนะฮะและที่สำคัญจะได้เดินทางแบบสนุกสนานขึ้นและปลอดภัย
ใช่ ถูกต้องนะ ถูกต้องซึ่งมีเรื่องราวที่น่าสนใจนะเดี๋ยวจะมาฝากกันรวมไปถึงเรื่องราวของรถนะที่ต้องบอกว่าเป็นรถอเนกประสงค์
ครับ
นะครับเป็นรถในรูปแบบของ SUV นั่นแหละ
อ่า
นะรถขับเคลื่อนสี่ล้อที่เรียกว่ามีความน่าสนใจ
ครับผม
ในท้องตลาดบ้านเราในเวลานี้นะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Great Wall Motor
โหต้องบอกว่า Great Wall Motor Tank
ใช่ในตัวแท้ง500เนี่ยอย่างที่เห็นภาพนะเรียกว่าเป็น
โอ้โห
full size SUV นะหลายคนที่ชื่นชอบคุณตูนรถแบบ เขาเรียกว่า
สามเหลี่ยม
แบบ Land Cruiser สมัยก่อนนะรถที่เรียกว่าเป็นเรโทรนะ
อ่า ครับ
ตัวนี้มาแล้วฮะในแบบ full size แล้วก็เป็นรถจากประเทศจีน
ครับ
นะครับ อีกหนึ่งโมเดลที่น่าสนใจก็คือในตัวของ Suzuki Jimny
เซล่า
ในตัว Sierra นะตัวนี้ก็เพิ่งเปิดตัวไปในงานมอเตอร์โชว์นะครับแล้วก็มีความน่าสนใจน่าจะเป็นสายแบบคุณตูนนะ
อ่า
สายเรโทรหน่อยออฟโรดไซส์เล็กหน่อย
อืม
นะครับก็น่าสนใจในตัวนี้
ครับ
นะครับรวมไปถึงในตัวของ BMW คุณตูนครับ ในตัวของ BMW
XM
XM ตัวนี้ก็เรียกว่าเป็น Full Size
เบอร์เริ่ม
SUV นะครับแล้วก็มีความพรีเมียม
<laughs> ครับ
มีความหรูแล้วก็เป็นแบบฉบับของรถยนต์ของ BMW ด้วย
ถูกต้องฮะ
นะครับ ทั้งหมดก็คือเป็นเรื่องราวที่เราจะนำมาฝากกันรวมไปถึงเรื่องราวของ ข่าวสารในแวดวงยานยนต์ที่น่าสนใจในช่วงข่าวหมุนตามล้อด้วย
ครับ
คุณตูนผู้ชมครับต้องบอกว่ารถอเนกประสงค์ในบ้านเราตอนนี้นะมันมีกระแสความคึกคักนะครับแล้วก็น่าสนใจมากมายหลากหลายโมเดลนะครับเริ่มกันที่คันนี้ก่อนเลยฮะ
ครับ อา
ของ Great Wall Motor
ครับผม
นะครับแต่เขาเนี่ยมีชื่อโมเดลชื่อรุ่นเนี่ยก็คือแท้ง500
โอ้ต้องบอกว่าแค่ชื่อเนี่ยแท้ง500เนี่ยก็คือรถถัง
รถถังนะ
อา
ชื่อก็บอกแล้วเป็นรถถัง
ครับผม
และที่สำคัญเนี่ยดูขนาดมิตินะเทียบกับคนที่เดินผ่านนะ เป็นรถแบบ full size อะคุณตูน
โอ้โฮเขาเรียกว่าสะใจดุดันจริงๆ
ถูกต้องแล้วก็เป็นรถในรูปแบบของไฮบริด
ครับ
นะครับ รถคันนี้น่าสนใจนะแท้ง500เนี่ยมีความน่าสนใจในเรื่องของแพลตฟอร์มที่เขาเรียกว่าเป็นแท้ง modular นะครับเป็นรูปแบบของแพลตฟอร์มรถที่ต้องบอกว่าเขาดีไซน์แล้วก็ออกแบบมาคุณตูนคุณผู้ชมเพื่อรองรับเครื่องยนต์เนี่ยนอกจากในตัวของแท้ง500ที่เราเห็นแล้วยังออกแบบมาขออภัยนะเพื่อรองรับ
อา ครับ
เรียกว่ารถในหลากหลายรูปแบบโมเดลด้วย
เขาเรียกว่าใช้แบบเดียวกันกับหลากหลายโมเดลได้เลย
ถูกต้องนะครับ
อืม
ก็เรียกว่าเป็นมีความน่าสนใจในรูปแบบของแพลตฟอร์มของตัวรถ
ครับ
นะครับ เครื่องยนต์นะครับอย่างที่บอกเป็นไฮบริดก็คือเป็นเรื่องราวของเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรเทอร์โบที่ทำงานร่วมกับในตัวของมอเตอร์ไฟฟ้าคุณตูนครับ
อืม
กำลังรวมสูงสุดของรถคันนี้เขาบอกอยู่ที่350แรงม้านะ
ครับ
แรงบิดเนี่ย616นิวตันเมตรนะครับซึ่งก็ถือว่าไม่ธรรมดาสำหรับไซส์รถแบบนี้นะครับแล้วก็เกียร์เป็นแบบ9 speed แล้วก็มีโหมดการขับที่น่าสนใจถึง 11 รูปแบบ
โอ้โฮ
โหมดการขับนะคันนี้บอกเรียนตามตรงว่ายังไม่มีโอกาสทดลองขับ
ครับผม
นะครับแล้วทาง Great Wall เองเขาก็ยังไม่ได้เปิดราคาของในตัวแทง500นะครับ
ให้เอามายั่วน้ำลายกันก่อน
ถูกต้องนะครับแต่ว่าก็เป็นรถที่น่าสนใจของทาง Great Wall Motor
ครับ
กับการทำตลาดรถยนต์ในบ้านเรา เพราะว่า Great Wall เองเนี่ยรถในรูปแบบของอเนกประสงค์นะที่ทำตลาดในบ้านเราเนี่ยเขามีก่อนหน้านี้ถึง2ตัว 2โมเดลขออภัย
อา ครับ
ไม่ว่าจะเป็นของ Haval H6 นะครับอันนี้ก็เป็นรูปแบบของไฮบริดเช่นเดียวกันแล้วก็ในตัวของเล็กลงมากว่า
อา
Haval H6 หน่อยก็คือในตัวของ
อืม
Haval Jolion
อา
อันนี้ก็เป็นรูปแบบของรถในรูปแบบของไฮบริด
ครับ
ที่ทาง Great Wall Motor ทำตลาดออกมานะรวมถึงแท้งตัวนี้ที่ต้องบอกว่าเป็นแท้ง500ที่น่าสนใจแล้วก็เป็นรถถังอ่ะ
เอาพร้อมอะ
ที่วิ่งได้ลุยได้แล้วก็ได้ความหรู
ครับผม
ของทาง Great Wall ที่นำมาเปิดตลาดในช่วงนี้นะครับ
ครับ
ส่วนรถรุ่นอื่นๆที่น่าสนใจในรูปแบบของรถอเนกประสงค์นะจะมีรุ่นไหนอีกบ้างนะเดี๋ยวช่วงหน้าติดตามกันครับ
อืม
This is Offroad Trophy.